สวัสดีครับผม วันนี้มาเจออีกหนึ่งเหรียญนะครับผม เป็นเหรียญย้อนยุคนะครับ ของหลวงพ่อทองสุขอินทโชโตนะครับผม เป็นเหรียญ สายเหนียวเพชรบุรีนะครับผม แต่ย้ำนะครับว่าเป็นเหรียญย้อนยุคปีพศสองห้าสามเก้านะครับ สามเก้านะครับ ก็หลายปีแล้วนะครับ นะ นี้ก็หก หกเจ็ดแล้วครับคิดดู เหรียญนี้นะครับผม นะ หลวงพ่อท่านสร้างนะครับ ร่วมปลุกเสกอยู่ประมาณสองปีครับให้หลวงพ่อ เกจิพระเกจิต่างๆให้ท่านร่วมปลุกเสกนะครับเอาไปวัดต่างๆนะครับผม หลายองค์นะครับผม นะ วันนี้ก็ มาเอามาให้ดูด้วยแล้วก็เอามา เอามาให้เปิดมาเปิดด้วยนะครับผม ท่านไหนหาอยู่นี่ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับผม นะ ติดต่อมาได้เลย เหรียญหายากครับไม่มีแล้วครับเหรียญอย่างเงี้ยครับไม่ไม่เจอแล้ว ถ้าเจอก็บางคนก็ ดู ดูไม่ขาดหรือว่าถ้าบางท่านก็มีประสบการณ์อยากได้เหรียญอีกก็ติดต่อมานะครับผม เหรียญจังหวัดเพชรบุรีนะครับผม หลวงพ่อทองสุขก็รู้รู้กันอยู่นะครับท่านสายเหนียวนะครับผม นะครับเป็นเหรียญเป็นเหรียญสวยครับเหรียญจริงๆสวยมากนะครับผม เอาไปขึ้นเข้ากรอบหรือว่า บูชา ได้สบายสบายใจเลยครับเหรียญนี้ไม่ต้องห่วงนะครับผม เหรียญแท้ ย้อนยุคนะครับ สองห้าสามเก้านะครับผม เหรียญทองแดง นะครับสวยๆมีโค้ดด้วยครับน่าจะตัวนะนะครับ นะ ท่านไหนสนใจก็ลองทักมาดูครับผมคุยกันนะครับ โอเคครับขอบคุณมากๆครับ